นกนนนึกสนเนาะได้รู้ว่าเคยไปอยู่ ไปซื้ออีก อีกชื่อนึงอ่ะ มันเป็นอันชื่อนวลจันทร์ดอก ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ถ้าไม่จำผิดก็ขอโทษขออภัยละ ภาษาผู้เฒ่า เชื่อ มันเป็นน่าจะป่วยมานี่แหละ ป่วยออกโรงพยาบาลมาเนี่ย โอ้ยโทษทีเด้อ สายยางมาหดน้ำ ท่านใดมีธุระก็ไปได้เด้อ น้องไทยแลนด์ โอ้ยเจ้าก็ได้อย่าสั่นโตว่าข่อยหลายเถอะน้องไทยแลนด์ข่อยก็ฮู้อยู่ดอกว่าข่อยอันผิดพลาดบกพร่องทุกประการ เขา มายังงั้น อย่างนั้นเขามายังงั้นล่ะ พอดีช่วงนี้ไม่มีใครขึ้นไลฟ์โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่อันลิตูน มาให้กำลังใจแม่ โอ้ยน้องไทยแลนด์เจ้าก็ว่าเนาะ เจ้าก็ว่าเนาะเออที่แม่นละเนาะเขาก็มายังสั้นละ พอดีช่วงนี้บ่มีคนขึ้นไลฟ์ แม่นบ่ก็ข่อยไปหาพี่ๆน้องๆเขาก็มาตัวน้องไทยแลนด์ ลางคนนี่ไปหาเจ็ดเที่ยยังบ่มาก็มีเลยมื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นก็สิมา จำใคร ไม่ได้ เนาะนวลจันทร์ เนี่ยเลยกำลังจะนึกอยู่เนี่ย จำจำได้แต่ไม่ใช่ชื่อนี้ไง อืม นิพาพรขอตัวค่ะได้ได้ ตามสบายเลยค่ะคุณพี่นิพาพรค่ะ ตามสบายเนาะ มาให้กำลังใจ จิตภาก็ดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าไป กดโป้งให้เลยยัง <laughs> กำลังใจเด้อพี่นิพาพร โป้งโป้งให้แน่เด้อเอาโป้งเดียวเด้อ ห้ามสองโป้งเด้อ <laughs> สองโป้งบ่ได้เด้อ <laughs> กำลังใจกำลังใจ หยอกหยอกหยอกเนาะมากกะกดให้อยู่แล้วล่ะพี่นิพาพรหยอกกันลิ้น เดินทางปลอดภัยเด้อคุณพี่นิพาพรค่ะ น้องนวลจันทร์ใช่ใช่ไทยแลนด์ โอ้ยน้องนวลจันทร์พี่กำลังนึกอยู่เนี่ย น้องอะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหมพี่เคยไปอยู่ บ้านน้องเนี่ย <laughs> คุณพี่สันธนีกอดกอดน้องนวลจันทร์ <laughs> คำแล้วก็ส่งสติกเกอร์ถ้าเรื่องตัวเลขล่ะจำแม่นเลยนวลจันทร์โอ้ยแม่นมันบ่แม่นหลายตัวเนาะเลขสิบตัวก็จับมาคู่กันมันก็เปี้ยเปี้ยเปี้ย <laughs> อันนี้ชื่อคนเนาะกับหนังสือน่ะมันก็อ่านยากตัวเลขหนึ่งสองสามมาถึงสิบเนี่ยมันง่ายเนี่ยเอ้าสิบสองเอ้าจำเปี้ยเอาเออสองเก้าจำเปี้ยบ่ได้กินจักบาทงวดเมื่อกี้นะ <laughs> เก้าสองเรียบร้อยโอ้ยเนาะโอ้น้องไทยแลนด์เนี่ยพูดถูกต้องเลยเนี่ยเห็นพูดถูกครั้งนี้แหละตัวเลขนี่จำแม่นอ่ะนอกนั้นไม่ค่อยถูกหรอกอืมเดาใจผิดพลาดตลอดเลยเนี่ยกำลังกำลังพูดไปก็กำลังจะนึกไปน้องนวลจันทร์ถ้านึกได้ก็เดี๋ยวจะมาถามว่าใช่ไหมน้องแมวพี่นิพาพรคะน้องนวลจันทร์กอดกอดน้องแมวพี่ยูริคะพี่สันธนีกอดกอดน้องแมวพี่น้ำใสคะเอ้าน้องน้ำใสมาบ่น้องน้ำใสสวัสดีค่ะโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษหลายๆเด้อขอโทษขออภัยน้องน้ำใสอุ้ยคุณสมินหลาก็มาด้วยสวัสดีค่ะขอโทษขอโทษทักทายช้ากราบขอโทษเป็นอย่างสูงค่ะทั้งน้องน้ำใสทั้งเอ่อคุณสมิลาเนาะดีนะว่าพูดเพลินไปเตลิดมาถึงใกล้จะใกล้จะอันได้ชั่วโมงตอนแรกก็ว่าสามสิบเนาะเกินนิดหน่อยบัดนี้บ่แม่นนิดหน่อยแล้วปาเข้าไปทนสี่สิบแปดเลยแหม่ก็เลยบ่ลงตอนนี้เออขออนุญาตอยู่ต่อเถอะนะบ่ได้ผิดคำเว้าหรอกเนาะมันเตลิดเปิดเปิงเพิ่นไปบ่ได้แหงนขึ้นมาเบิ่งเวลาน่ะเอ้าที่ไหนมันเลยแล้วเนาะเลยแล้วมันก็ลงเพาะกระเทินตัวเนาะอยู่